สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับรายการสาระยาสาระความรู้เรื่องยาและสุขภาพเพื่อประชาชนโดยเครือข่ายเภสัชกรจังหวัดอุบลราชธานีผมเภสัชกรทวีสิทธิ์ปีละวัฒนชัยครับ
ค่ะและดิฉันนางสาวปุณณัทนาครวัฒน์นะคะเป็นนักศึกษาคณะเภสัชศาสตร์จากมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีค่ะ
ครับ วันนี้ผมมีนักศึกษามาออกรายการด้วยนะครับจ๋าเตรียมอะไรมาครับวันนี้จะคุยกับท่านผู้ชม
ค่ะวันนี้นะคะจากก็เตรียมเรื่องเกี่ยวกับโรคหลอดเลือดในสมองมาค่ะซึ่งโรคนี้นะคะก็เหมือนเป็นปัญหาที่สำคัญนะคะเป็นเหมือน
พูดโรคหลอดเลือดในสมองเนี่ยสำหรับชาวบ้านเนี่ยเขานึกไม่ออกนะ
อ่า
มันคืออะไร
มันก็คือโรคที่ก่อให้เกิดเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต
อัมพฤกษ์อัมพาตปากเบี้ยวครึ่งซีกที่แขนขยับไม่ได้ครึ่งซีกอย่างเงี้ยครับหรือขยับไม่ได้ทั้งตัวอย่างเงี้ยนะครับนั่นคือหลอดเลือดในสมองนะครับมันเป็นอะไรผิดปกติอะไรในหลอดเลือดในสมองเหรอครับที่เป็นอย่างนี้
ใช่ ใช่ค่ะ ก็คือมันจะมีได้2อย่างนะคะคือเป็นหลอดเลือดในสมองตีบกับหลอดเลือดในสมองแตกค่ะ
อืมฮึ
ซึ่งหลอดเลือดในสมองตีบเนี่ยก็คือเกิดได้นะคะจากที่มีการมีลิ่มเลือดนะคะจากเกิดจากที่ไหนก็ได้ของร่างกาย
ครับ
แล้วมันหลุดลอยไปอุดตันนะคะเพิ่นมันโชคร้ายไปอุดตันที่หลอดเลือดสมองนะคะทำให้ เลือดเนี่ยไม่สามารถไปเลี้ยงสมองในส่วนนั้นได้ค่ะ
ครับ
หรืออาจจะเกิดจากไขมันนะคะสะสมอยู่ในหลอดเลือด
ครับ
ทำให้มันตีบแคบลงนะคะทำให้พอตีบแคบเลือดก็ไม่สามารถไปเลี้ยงในสมองส่วนนั้นได้ค่ะ
อืม
ก็จะทำให้เกิดสมอง ถูกทำลายนะคะคือไม่สามารถทำงานได้
ครับ
ค่ะก็จะทำให้เกิดอัมพฤกษ์อัมพาตตามมานะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือโรคเส้นเลือดในสมองตีบนะคะเส้นเลือดในสมองแตกนะคะก็เกิดจากการที่ เส้นเลือดของเรานะคะเมื่ออายุมากขึ้นเส้นเลือดก็จะเปราะบางมากขึ้นร่วมกับมีภาวะความดันโลหิตสูง
ครับ
พอมีภาวะความดันโลหิตสูงนะคะก็เหมือนเลือดหลอดเลือดของเราก็เหมือนท่อน้ำใช่ไหมคะ
ครับ
เวลามีความดันขึ้นมาก็เหมือนมีน้ำในท่อมีแรงดันสูงนะคะทำให้ท่อแตก
ครับ
ก็ทำให้เลือดเนี่ยไม่ไปเลี้ยงสมองส่วนที่ต่อออกไปเพราะมันเหมือนมันท่อมันขาดแล้วนะคะ
ครับ
ก็ทำให้สมองส่วนนั้นถูกทำลายได้ค่ะ
แล้วก็สมองเนี่ยมีหน้าที่ควบคุมการทำงานของร่างกายเราขยับแขนก็ใช้สมองส่วนนี้
ใช่ค่ะ ใช
สมมติว่าเกิดเรื่องที่สมองที่ขยับมือเราก็จะขยับมือไม่ได้อย่างนี้เป็นต้นนั่นก็คืออัมพฤกษ์อัมพาตนะครับดังนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแตกหรือตีบแค่เลือดไม่ไปเลี้ยงสมองส่วนนั้นการเคลื่อนไหวของร่างกายส่วนนั้นก็จะมีปัญหา
่ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ซึ่งความรุนแรงก็แล้วแต่ว่ามันจะเกิดขึ้นที่สมองส่วนไหน
ใช่ไหมครับ
ควบคุมที่อวัยวะอะไรนะคะมากน้อยแค่ไหน
อืม ครับ
ค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะจะขอพูดถึงอาการของโรคหลอดเลือดสมองก่อน
ครับ
ค่ะ เดี๋ยวขอรูปที่1เลยค่ะ ค่ะ อันนี้นะคะก็คือเป็นอาการเตือนนะคะสำหรับโรคหลอดเลือดสมองนะคะ คืออาการแรกคืออาการใบหน้าเบี้ยวนะคะ หน้าชาครึ่งซีก ตาข้างใดข้างหนึ่งนะคะ รู้สึกว่ามองไม่ค่อยชัดครึ่งซีกค่ะ
ครึ่งซีกเน้นที่ว่าครึ่งซีก
เน้นครึ่งซีกเลยไม่เป็นทั้งสองข้างนะคะ
ครับ ครับคืออย่างนี้ครับความหมายก็คือว่าถ้าเกิดท่านผู้ชมคงเคยได้ยินเรื่องสมองซีกซ้ายควบคุมร่างกายซีกขวาสมองซีกขวาควบคุมร่างกายซีกซ้ายมันไขว้กันสลับกันนะครับดังนั้นเวลาหลอดเลือดที่มีปัญหาด้านซ้าย
ค่ะ ค่ะ ข้าง
ถ้าสมองมีปัญหาที่ด้านซ้ายอวัยวะด้านขวาก็จะขยับไม่ค่อยได้นะครับที่บอกว่าเป็นครึ่งซีกคือส่วนใหญ่ไม่ค่อยเจอใครโชคร้ายเป็นทั้งสองข้างนะครับเป็นแค่ข้างเดียวเนี่ยหมอก็กุมขมับไม่รู้จะยืมมือใครมากุมแล้วอะไรประมาณนั้นนะครับโอเคครับต่อนะครับขอรูปต่อด้วยนะครับเป็นที่หน้านะครับ
ใช่ ไม่ขยับไม่ได้ ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะแต่ ค่ะ ค่ะเป็นที่หน้าแล้วนะคะก็จะมีอาการอาร์มนะคะก็คือแขนขาอ่อนแรงครึ่งซีกเหมือนกันนะคะหรือบางคนอาจจะแค่รู้สึกชาๆมัน
คำว่าครึ่งซีกเนี่ยหมายถึงว่าซีกใดซีกหนึ่งของร่างกาย
ซีกใดซีกหนึ่งก็ได้ใช่
นะครับไม่ใช่ครึ่งแขนนะหมายถึงว่าครึ่งซ้ายหรือครึ่งขวานะครับครับ
<laughs> ค่ะ แล้วก็ต่อไปคืออาการพูดไม่ชัดนะคะลิ้นแข็งพูดไม่ค่อยออกพูดไม่เป็นภาษานะคะ ก็คือถ้ามีอาการดังกล่าวข้างต้นอย่างนี้นะคะ แต่อย่างที่บอกว่าการจะมากหรือว่าจะน้อยเนี่ยก็คือขึ้นกับระดับความรุนแรงแล้วก็ตำแหน่งที่สมองถูกทำลายนะคะ
ครับ
ถ้ามีอาการดังกล่าวข้างต้นนะคะนั่นคือใบหน้าแขนขาพูดไม่ชัดนะคะก็คือ อาจจะเป็นอาการหนึ่งที่บ่งชี้ว่าเอ้ยเราไม่ได้ปวดหัวธรรมดาแล้วเราไม่ได้มึนหัวธรรมดานะคะอาจจะเกิดจากโรคหลอดเลือดสมองนะคะให้รีบ มาโรงพยาบาลโดยทันทีนะคะ
โทร1669เลยได้ไหม
ได้ค่ะถ้าไม่สะดวกหรือยังไงให้โทร1669เลยนะคะนี่ก็เป็นสายด่วนโทรฟรีด้วยค่ะ
ต้องมาให้เร็วที่สุดในทันทีทันทีขนาดไหนครับ
ทันทีทันทีเท่าที่จะทำได้เลยแล้วก็ไม่ควรเกิน3ชั่วโมงแต่ว่ายังไงก็ให้เร็วที่สุดนะคะเพราะว่าโรคนี้เนี่ยคือถ้าเรารักษามาหลังจาก3ชั่วโมงแล้วโอกาสที่จะกลับคืนสู่สภาพเดิมเนี่ยก็เปอร์เซ็นต์จะน้อยลงนะคะ
ครับ ครับ ผมขอทวนท่านผู้ชมนิดหนึ่งนะครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับนี่คือภาวะการแพทย์ฉุกเฉินคำว่าฉุกเฉินคืออย่างนี้นะครับไม่ใช่ฉุกเฉินคือฉันอยากจะพบแพทย์แล้วไปหาแพทย์แต่เนี่ยอย่างเงี้ยคือสภาวะฉุกเฉินนะครับอะไรที่ทำให้บอกว่าเรามีภาวะหลอดเลือดในสมองแตกหรือตีบภาวะโรคหลอดเลือดในสมองนะครับยกตัวอย่างเช่นหน้าชาปากเบี้ยวครึ่งซีกพูดไม่ชัดแขนขาอ่อนแรงนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
วิงเวียนศีรษะอย่างรุนแรงมีความผิดปกติเกี่ยวกับการมองเห็น
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับหรือมีคลื่นไส้อาเจียนอย่างรุนแรงประกอบกับ ภาวะ ที่มีปัญหาการเคลื่อนไหวร่างกายที่ผิดปกติครึ่งซีกของร่างกายอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
โทร1669เลยครับหรือไปโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดภายใน3ชั่วโมง
ค่ะ
เหตุผลที่ไปใน3ชั่วโมงนี้เพราะว่าเราจะมียาที่ฉีดสลายลิ่มเลือดได้ในกรณีที่เป็นหลอดเลือดอุดตันนะครับในกรณีที่อื่นๆเนี่ยก็ต้องได้รับการรักษาประคับประคองเพราะถ้าเกิน3ชั่วโมงไปแล้วเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ
มันจะแย่เกินกว่าที่เราจะ ช่วยกลับมาได้
ใช่ค่ะ
นะครับ อ่ะ
ค่ะ
อะไรที่ทำให้เป็นปัจจัยเสี่ยงบ้างครับ
ปัจจัยเสี่ยงของโรคหลอดเลือดสมองนะคะก็คือจะมีทั้งปัจจัยที่เราสามารถควบคุมได้นะคะกับปัจจัยที่เราไม่สามารถควบคุมได้ปัจจัยที่เราไม่สามารถควบคุมได้ก็คืออายุที่มากขึ้นนะคะ
อืม อือหือ
เนื่องจากอายุที่มากขึ้นเราไม่สามารถไปลดอายุได้ใช่ไหมคะ
ใช่
ค่ะอายุที่มากขึ้นก็ทำให้หลอดเลือดของเราเนี่ยเปราะบางขึ้นนะคะแล้วก็ความยืดหยุ่นของหลอดเลือดเนี่ยก็
<laughs>
น้อยลงไม่เหมือนวัยหนุ่มสาวนะคะร่วมกับ เพศนะคะเพศชายก็จะมีโอกาสเป็นโรคนี้ได้มากกว่าเพศหญิงนะคะ
อือหือโอ้เป็นผู้ชายนี่ไม่ดีเลยเนาะ
<chuckles>
<laughs> ครับ
ค่ะแล้วก็ในผู้ที่มีภาวะการแข็งตัวของเลือดเร็วกว่าปกตินะคะ
อืม
เนื่องจากการแข็งตัวของเลือดในแต่ละคนก็จะไม่เท่ากันนะคะคนที่เกิดลิ่มเลือดได้มากกว่าเร็วกว่าคนปกติก็จะสามารถเกิดลิ่มเลือดได้มากกว่าคนปกติเช่นกันมันก็อาจจะเป็นปัจจัยเสี่ยงหนึ่งที่ทำให้เกิด โรคหลอดเลือดสมองได้มากกว่าคนปกติค่ะ
อันนี้ก็พูดง่ายๆว่าเป็นกรรมพันธุ์
ใช
บ้านค่นบ้านนี้เป็นแนวเนี้ย
ค่ะ
มีแนวโน้มเป็นแนวนี้ก็เป็นแนวนี้เนาะอะไรประมาณนั้นครับครับ
ใช่ค่ะ ส่วนปัจจัยที่ควบคุมได้นะคะก็คืออันแรกเลยคือโรคความดันโลหิตสูง ความดันนะคะก็คือจะแนะนำให้ตรวจนะคะทุก คนที่อายุมากขึ้นนะคะมาก
อายุตั้งแต่25ปีขึ้นไปเนี่ยไปตรวจร่างกายเลยครับตรวจประจำปีตรวจไปเลย
ใช่ ค่ะตรวจทุกปีเลยเพราะอย่างที่บอกว่าความดันเนี่ยเป็นโรคที่ไม่แสดงอาการ
นะครับ ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ความดันก็เป็นปัจจัยเสี่ยงหนึ่งนะที่จะทำให้เกิดโรคหลอดเลือดในสมองแตกหรือตีบได้นะคะ
อืม
แล้วก็โรคเบาหวาน
ครับ
ค่ะเบาหวานก็จะทำให้หลอดเลือดเนี่ยทั่วไปเนี่ยมีเสียความยืดหยุ่นนะคะได้ ง่ายกว่าคนที่ไม่เป็นนั่นเองนะคะแล้วก็ไขมันในเลือดสูงนะคะภาวะหัวใจเนื่องจากหัวใจบีบตัวไม่ดีเนี่ยอาจจะเกิด เป็นลิ่มเลือดตกค้างนะคะก่อให้เกิดลิ่มเลือดแล้วก็ลอยไปอุดตันที่ หลอดเลือดสมองได้นะคะแล้วก็การสูบบุหรี่นะคะการทานยาคุมกำเนิดแล้วก็การขาดการออกกำลังกายค่ะ
อืม ครับอ่ะทีนี้จริงๆแล้วคือ สิ่งที่จ๋าพูดเนี่ยนะครับ ความดันไขมัน
ค่ะ
นะครับแล้วก็ เบาหวาน
เบาหวาน
นะครับจริงๆเนี่ยมันเป็นโรคที่เราเจอบ่อยนะครับทางการแพทย์เราจะเรียกว่าภัยเงียบภัยที่ ประชาชนโดยทั่วไปเป็นแล้วก็ไม่ค่อยตื่นเต้น
ใช่เพราะว่า
นะเป็นความดันมือนี้ปวดหัวเดี๋ยวจะกินยามือนี้เจาะละน้ำตาลวิ่งวิ่งวิ่งก็จังกินยา
<chuckles> ใช่ ใช่ค่ะ
ประมาณนี้ต้องพูดเป็นภาษาพื้นถิ่นเราจะเข้าใจได้ซาบซึ้งกันขึ้นนะครับความหมายก็คือบางทีโรคพวกนี้เนี่ยมันไม่ได้คุกคามเราตรงที่ความดันปัญหาไม่ได้อยู่ที่ปวดหัว
ใช่ค่ะ
นะครับ เบาหวานไม่ได้ความปัญหามันไม่ได้อยู่ที่เวียนหรือหน้ามืดนะครับเพียงแต่สิ่งที่เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยมันทำร้ายหลอดเลือดเรา
ค่ะ ใช่ทำให้เกิดโรคแทรกซ้อนอื่นๆได้ตามมา
นะครับ ครับ
มากเลย
นั่นมันคือโรคของหลอดเลือดดังนั้นเนี่ยสมองเราเนี่ยปัญหาสมองเราเนี่ยก็เป็นหลอดเลือดเหมือนกันเราเรียกว่าเป็นหลอดเลือดแบบแมกโครนะครับที่เรามีปัญหานะครับดังนั้นเนี่ย
นะคะ ค่ะ
ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามหลอดเลือดเสียความยืดหยุ่น
ค่ะ
นะครับมันก็จะแตกง่าย
ค่ะ
ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเลือดเราข้นหรือหนืดเกินไปในสภาวะที่มีไขมันในเลือดสูงมากๆอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันก็จะเกิดการอุดตันได้นะครับซึ่ง
ค่ะ
จะเห็นว่าเบาหวานความดันไขมันต่างๆเนี่ย ที่เรากลัวมันเรากลัวหลอดเลือดในสมองอัมพฤกษ์อัมพาตจริงๆมีเรื่องโรคไตด้วยมีเรื่อง
ค่ะ โรคหัวใจด้วย
โรคหัวใจอุดตันซึ่งมันตายได้ในทันทีนะ
ค่ะ
ต่างๆเหล่านี้ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราบอกว่าเราป้องกันได้
เราป้องกันได้ค่ะ
ครับ
ค่ะต่อไปนะคะจะขอเข้าถึงในด้านของการใช้ยาในการรักษาเลยละกันนะคะ
ครับ
ค่ะยาที่ใช้ในการรักษาส่วนใหญ่นะคะก็จะเป็นยาอยู่ใน3กลุ่มนะคะก็คือเป็นยาป้องกันการแข็งตัวของเกล็ดเลือดนะคะยาในกลุ่มไข
ต้องตอนนี้จ๋ากำลังพูดถึงคนที่เป็นแล้วหรือพูดถึงเรื่องป้องกันหรือยังไง
อ๋ออันนี้คือในคนที่เป็นแล้วนะคะ
อืม
ในการใช้ยาในคนที่เป็นโรคนี้แล้ว
ครับ
ค่ะ ก็คือจะมียาด้านการแข็งตัวของเลือดของเกล็ดเลือดนะคะยาในการลดการสะสมของไขมันในหลอดเลือดแล้วก็ยาความดันนี้ก็อาจจะแล้วแต่คนนะคะแล้วแต่แต่ละบุคคลไปนะคะเดี๋ยวจะขอพูดถึงยาตัวแรกนะคะยาลดการเกาะกลุ่มกันของเกล็ดเลือดนะคะที่เห็นใช้กันบ่อยๆก็คือจะเป็นยาแอสไพรินนะคะเดี๋ยวขอรูปเลยค่ะ
ครับ ครับ แอสไพรินที่เรารู้จักกันในฐานะยาแก้ปวดนี่แหละ
ใช่แต่
รู้จักกันมาแต่น้อยนะครับแต่ทีนี้มันเราเอามาทำหน้าที่อื่น
ใช่ค่ะเรามาทำหน้าที่อื่นก็คือเป็นยาต้านการเกาะกลุ่มกันของเกล็ดเลือดนะคะตัวนี้จะเป็นยาแอสไพริน
นะครับ
81 มิลลิกรัมนะคะโดยยาตัวนี้เนี่ยมีอาการที่ไม่พึงประสงค์ก็คือมันจะทำให้ระคายเคืองกระเพาะอาหารและยิ่งเราต้องในคนที่เป็นต้องรับประทานยาทุกวันติดต่อกันเป็นเวลานานๆเนี่ยอาจจะทำให้เกิดแผลในกระเพาะอาหารได้นะคะ
อืม
ดังนั้นเนี่ยเราควรที่จะรับประทานยาหลังอาหารทันทีแล้วก็ดื่มน้ำตามมากๆค่ะ
ครับ
แล้วก็ถ้ามีพบมีภาวะถ่ายอุจจาระสีดำหรือว่าอาเจียนเป็นเลือดเนี่ยก็ควรรีบไปพบแพทย์ทันทีค่ะหรือว่าในกรณีที่ต้องเข้ารับการทำหัตถการพวกผ่าตัดหรือว่าถอนฟันอุดฟันอะไรต่างๆนะคะก็ให้แจ้งแพทย์นะคะหรือว่าบุคลากรทางการแพทย์นะคะว่าเราใช้ยาแอสไพรินอยู่เป็นประจำค่ะ
อืมครับ
ค่ะ
ตัวยาตัวต่อไปเลยครับเดี๋ยวเราจะคุยตอนสรุปกันอีกทีนึง
ยาตัวต่อไปเลยนะคะก็คือยาซิมวาสแตตินนะคะเดี๋ยวขอรูปด้วยค่ะ ยาซิมวาสแตตินนะคะตัวนี้เป็นยาลดระดับไขมันในเลือดค่ะเพื่อป้องกัน ไขมันอุดตันในหลอดเลือดนะคะแล้วก็ ยังสามารถช่วยอะไรได้อีกคะพี่เหน่ง
ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยบางคนที่ต้องอธิบายอย่างนี้นะครับเพราะว่ามันมีอยู่2เรื่องนะครับตัวแรกที่จ๋าพูดนี่คือแอสไพริน
ค่ะ
นะครับทีนี้เราก็จะเห็น magazine ต่างๆเนี่ยพูดถึงข้อดีของแอสไพรินเยอะแยะเลย
ค่ะ
แล้วเราก็จะพบประชาชนหลายคนมาขอซื้อแอสไพรินกินหน่อยจะได้ไม่เป็นโรคหลอดเลือดในสมอง ถามว่าคำถามว่าอย่างนี้จริงไหม ต้องตอบว่าไม่จริงเลยนะครับ
อืม ค่ะ
ยาเนี่ยดีกับคนป่วยเท่านั้นคนไม่ป่วยเรากินแอสไพรินในกรณีคนไข้เนี่ยมีปัญหาเรื่องโรคหลอดเลือดอุดตันในสมอง
ค่ะ
นะครับถ้าคนไม่อุดตันไปกินก็มีแนวโน้มหลอดเลือดในสมองแตก
แต่ใช
สองอย่างมาตรงข้ามกันดังนั้นเนี่ยเวลาเราไม่
่
เราเป็นคนปกติกินยาแล้วยาไม่เกิดประโยชน์อะไรกับคนปกติ
ค่ะ
นะครับนี่คือเรื่องที่1นะครับเรื่องที่1ก็คือแอสไพรินมีประโยชน์กับคนป่วยดังนั้นไม่ป่วยไม่ต้องพยายามดิ้นรนมากินเราจะเจอเยอะเลยครับหนังสือเล่มนั้นบอกว่ากินแอสไพริน
ค่ะ ค่ะ
หนังสืออะไรหนังสือแพรวอย่างเงี้ยหนังสือนิตยสารแฟชั่นอย่างเงี้ยไม่เกี่ยวนะครับเขาไม่ใช่หนังสือทางการแพทย์นะครับมีคนที่ได้ประโยชน์จริงนั่นคือคนป่วยส่วนอย่างที่2ก็คือว่า
ค่ะ
ตะกี้จ๋าพูดถึงว่าเป็นยาลดไขมันนะครับทีนี้ก็จะมีคนบางคนป่วยแล้วจริงๆแต่ไขมันในเลือดไม่สูง
ค่ะ
แต่หมอให้ยาลดไขมันอุ้ยไม่กินดีไหมอันนี้ไม่ใช่ครับหน้าที่ของซิมวาสแตตินซึ่งเป็นยาลดไขมันในตอนนี้ไม่ได้ทำหน้าที่ยาลดไขมันแต่ทำหน้าที่เป็น
อา ค่ะ
cell protection เป็น tissue protection คือหมายถึงว่าทานยาตัวนี้แล้วทำให้สภาวะของหลอดเลือด
ยืดหยุ่นดีขึ้นค่ะ
ยืดหยุ่นดีขึ้นมีประสิทธิภาพดีขึ้น
ค่ะ
ช่วยฟื้นไม่ให้มันเสื่อมต่อไปนะครับเป็นคนละวัตถุประสงค์
ค่ะ
ครับ
ค่ะซึ่งยาตัวนี้นะคะก็จะมีอาการข้างเคียงที่เราอาจจะพบได้นะคะคืออาจจะทำให้ท้องผูกนะคะคลื่นไส้อาเจียนแต่ว่าแล้วก็อาจจะทำให้รู้สึกกล้ามเนื้อ เจ็บกล้ามเนื้อนะคะแต่ก็จะเป็นแค่ในช่วงแรกเท่านั้นแต่ว่าถ้ามีอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรงมากๆนะคะหรือว่าเป็นกระตุก กล้ามเนื้อกระตุกกล้ามเนื้อเกร็งนะคะร่วมกับอาการมีไข้เนี่ยก็คือนี้เป็นอาการข้างเคียงที่รุนแรงแล้วซึ่งอาจจะไม่ได้เกิดทุกคนนะคะจะเกิดแค่บางคน
แล้วก็แตะและเจ็บ
ใช่
นั่นคือ rhabdomyolysis ซึ่งเกิดจากสภาวะกล้ามเนื้อได้รับความเสียหายนะครับนี่ก็ต้องพบแพทย์เหมือนกันในการใช้ยา
ค่ะ ค่ะต้องรีบ ใช่ต้องรีบไปพบแพทย์เลยนะคะ ค่ะ อันสุดท้ายแล้วก็คือการปฏิบัติตัวนะคะเพื่อป้องกันการกลับเป็นซ้ำสำหรับผู้ป่วยที่เป็นแล้ว
ครับ
นะคะก็คือให้รับประทานยาต่อเนื่องสม่ำเสมอห้ามหยุดยาเองบางคนบอกว่าทำกายภาพหายดีแล้วหยุดยาเลยนะคะซึ่งเป็นสิ่งที่ผิดนะคะควรที่จะรับประทานยาอย่างสม่ำเสมอนะคะเนื่องจากโรคนี้เนี่ยสามารถ
ครับ
คนที่เป็นแล้วสามารถกลับเป็นซ้ำได้มากได้สูงเลยทีเดียว
ครับ
ค่ะแล้วก็ไปพบแพทย์ตามนัดนะคะร่วมกับการสังเกตอาการไม่พึงประสงค์จากการใช้ยาเนื่องจากยาเราต้องทานเป็นประจำแล้วก็เป็นระยะเวลานานนะคะถ้ามีอาการไม่พึงประสงค์อะไรเนี่ยก็ให้ แจ้งแพทย์นะคะหรือเภสัชก็ได้ค่ะที่โรงพยาบาลนะคะ
ครับ
และนอกจากนี้ก็คือการควบคุมความดันนะคะควบคุมเบาหวานควบคุมไขมัน
อืม
นะคะใน คนที่มีโรคร่วมเหล่านี้นะคะโดยควบคุมความดันก็คือให้น้อยกว่า 140/90 นะคะ แล้วก็เบาหวานก็คือควบคุมให้มีค่าน้ำตาลเฉลี่ยสะสมเนี่ยน้อยกว่า 6.5% ค่ะ
อืม
ก็คือจะมีการตรวจทุก 3 เดือนค่ะที่โรงพยาบาลอยู่แล้วในสำหรับผู้ป่วยเบาหวานนะคะแล้วก็การควบคุมไขมันก็คือให้ LDL หรือไขมันตัวร้ายเนี่ยน้อยกว่า 100 มิลลิกรัม per เดซิลิตรค่ะ
ครับ
นอกจากนี้ก็คือการงดการสูบบุหรี่การงดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็ เพิ่มการออกกำลังกายค่ะ
ซึ่งเป็นกฎสุขภาพคุณหนูสุขภาพ <laughs> กฎสุขภาพดีโดยทั่วไปนี่เลยครับ
ค่ะ
ครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็อธิบายถึงโรคที่มีความร้ายแรงคุกคามชีวิตนะครับทำให้ไม่ตายก็พิการ
ค่ะ ใช
นะครับแต่ก็มีคนบางคนโชคดีที่รอดมาได้ถึงรอดมาได้นะครับก็จะมีโอกาสถูกกลับมาเป็นซ้ำได้ถ้าเราดูแลตัวเองไม่ดีที่สำคัญคือที่พูดมาทั้งหมดโรคเหล่านี้เนี่ยสามารถป้องกันด้วยวิธีง่ายๆคือการควบคุม่
่ กับเป็นซ้ำได้สูง ใช
ตัวเองออกกำลังกายนะครับหลีกเลี่ยงจากโรคที่คนทั่วไปเป็นกันเยอะๆเนี่ยครับความดันเบาหวานไขมันอย่างเงี้ยนะครับครับ
ค่ะ ไขมันใช่ ค่ะแล้วก็
จ้ะ
หมดแล้วใช่ไหมคะ
จ้ะ
อืมโอเคค่ะ
<laughs> สำหรับวันนี้นะครับรายการสารยาก็หมดเวลาลงเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในตอนหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สาระยา